สวัสดีครับ ช่องวัยรุ่นดูใบนะครับ วันนี้ผมก็จะมามาเปิดถุงกระท่อมนะครับ วันนี้อาจจะได้เจาะรูก่อนนะครับ อันนี้คือบ้านพี่บ่าวนะครับ คนพัทลุง แกก็ให้มาเสียบไว้นะครับ แกก็ได้ยอดมาจากบ้านแกนะครับพัทลุง นี่ส่งมาให้ผม ผมก็มาเสียบให้แกครับ วันนี้แกให้มาเปิดถุงให้ ต้นนี้ยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆ นี่ก็น้ำท่วมไปเยอะนะครับ นี่ยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆ นี่กิ่งมันเหลือผมไม่รู้จะทำไงนะครับ ก็ ปิดตาให้แกเลยนะครับ นี่ครับ ดูว่าจะรอดหรือเปล่าครับ นี่ก็ พนมกลางยังไม่ออกนะครับ นี่ก็สิบกว่าวันนะครับ น้ำท่วมถึงนี่นะครับ อันนี้ก็แดงแล้วนะครับ ก็น่าจะได้แล้วแหละ นี่ก็เจาะรูไว้ก่อนนะครับ แกไม่อยู่บ้านนะครับ สำหรับฝั่งนี้ก็ ตอนแรกติดแล้วนะครับตรงนี้ แรกข้างล่างเนี่ยติดแล้วนะครับ แดงๆอ่ะ เนี่ย แดงๆเนี่ยครับ น้ำมันพัดแล้วน้ำเข้าไปนะครับ น้ำมา น้ำท่วมแล้วเข้าไป ทีนี้มันหักนะครับ นี่เป็นตอไม่ได้ผ่านการขุดนะครับ มันมีแล้วก็มาเสียบไว้เลยนะครับ มันโตเร็วนะครับพี่น้อง นี่ครับตอ นี่ก็เปิดถุงไว้ก่อนครับ นี่ก็ติดแล้วนะครับ แบบเนี้ย แบบนี้ถือว่าสวยนะครับเพื่อนๆ นี่ก็โอเคแล้ว นี่น้ำท่วมนะครับถุงที่ว่าเก่าๆเนี่ยน้ำท่วม นี่ก็สวยเพื่อนๆติดแล้ว นะครับ แล้วผมก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ฝาก ไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับช่องทางติดต่อ Facebook ปาล์มตามเกมนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ